ค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่ากระแสของ สุขภาพความงามอะค่ะ ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะค่ะ กับในวันนี้อะค่ะ อย่างที่เคยพูดมาตลอดในทุกๆปีอะค่ะ ว่าเราเน้นเรื่องของนวัตกรรม เน้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การรังสรรค์สิ่งดีๆใหม่ๆที่ทั่วโลกเขาใช้ แล้วก็นำมาพัฒนาให้กับ บริษัทของเราค่ะ แล้วที่แน่นอนก็คือที่ เจ็ด ปีที่ผ่านมาเราได้ก่อตั้งนะคะแบรนด์ Marisa Clinic ขึ้นมาค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งของอีกก้าวหนึ่งสำหรับการทำงานของเราค่ะ ที่มีการแยกในส่วนของการนำเอานวัตกรรมมาลดน้ำหนักกับการที่เราใช้วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยค่ะ ใช้เซลล์ในการเข้ามาบำบัดดูแลในการแก้ไขเรื่องของ ปัญหาผิวหน้า ก็จะแยกกันชัดเจนระหว่าง Slim Concept และ Marisa Clinic ค่ะ คือเรามีความ ใส่ใจกับผู้คนนะคะ ที่เราเจอในทุกวันค่ะ ความใส่ใจในที่นี้ไม่ใช่แลกมาด้วยการที่เราพยายามอะค่ะ มันไม่ต้องพยายาม มันคือธรรมชาติที่เราอะพยายามจะ ให้ตัวเราเองเข้าใจในสิ่งที่เราเจอคนทุกคนนะคะ ที่สำคัญก็คือเราต้องดีด้วยค่ะ ต้องแน่ใจว่าเราดี ดีในทุกๆอย่างที่เราได้มีการนำเสนอออกไป ไม่ใช่แค่การพูดเท่านั้นนะคะ คิดว่าการที่เรากระทำลงมือปฏิบัติจริง และแสดงออกให้เห็น และที่สำคัญคือทำทุกทุกวันให้สม่ำเสมอ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ยี่สิบ ปีที่แล้วเราเป็นแบบไหน สิบห้า ปีที่แล้วเราเป็นยังไง วันนี้จะต้องยังคงมีสิ่งที่ดีอันนั้นอยู่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการที่เราโตขึ้น ไม่ใช่แค่ว่าเราโตตามกระแสสังคมค่ะ เราต้องโตในจิตวิญญาณ โตจากข้างใน แล้วก็ มีสามัญสำนึก แล้วก็ความรับผิดชอบที่ดีต่อทั้งลูกค้า แล้วก็ต่อทั้งทุกคนที่ดี แล้วก็ให้ความรัก แล้วก็ความปรารถนาดีกับเราด้วยค่ะ จริงๆคำว่า vision นะคะ หรือว่า passion นะคะ คงไม่ได้มีใครสำเร็จได้ภายในปีแรกหรือ สาม ปีแรก เราคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราพูดมาโดยตลอดเลยก็คือเราจะไป ไอ พี โอ ค่ะ ก็จะนำแบรนด์ของ Slim Wellness Asia จำกัดค่ะ เข้าสู่ความเป็นมหาชน ซึ่งวันนี้เราไม่ได้ลดความพยายามลงเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอกับกระแสธุรกิจแบบไหน เราจะเจอกับอะไร เราก็ยังจะฟันฝ่า แล้วเราก็ยังจะใช้ความเชื่อมั่นแล้วก็ความจริงใจของเราเนี่ยแหละค่ะ ในการนำพาให้ธุรกิจและกิจการนี้นะคะ ไปนั่งอยู่ในใจของทุกคน แล้วก็แสดงออกให้เห็นนะคะว่าธุรกิจที่เราทำอะค่ะ เราไม่ได้แสวงหากำไรเพียงอย่างเดียว แต่เราสร้างประโยชน์ สร้างความสุข แล้วก็สร้างสิ่งดีๆ และความยั่งยืนเอาไว้ให้กับแบรนด์ของเราด้วยค่ะ คติที่ใช้ทุกวันเลยค่ะ พนักงานที่นี่ก็จะทราบอยู่แล้ว เรามี จริยธรรมองค์กรที่ค่อนข้าง conservative อะค่ะ มีความเคารพผู้ใหญ่ ให้ความ เมตตา มีความรักกับทุกคน แล้วก็จริงใจในการบริการ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสิ่งทุกอย่างที่เราทำอะต้องออกมาจากข้างใน อันนี้ต้องบอกว่าห้าอย่างเนี้ยเราทำเป็นประจำสม่ำเสมอ มันจะเกิดความเคยชินจนเป็นนิสัย แล้วเราทำมันออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติและเป็นตัวเรา อันนี้ค่ะสำคัญ เพราะว่าลูกค้าเอง หรือว่าไม่ว่าใครที่เจอเราอะค่ะ ต้องสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เราตั้งใจพูดกับเขา สิ่งที่เราตั้งใจทำให้เขา เขาจะสัมผัสได้ถึงถึงสิ่งสิ่งนี้ที่เราพยายามส่งมอบให้ แล้วมันก็จะไม่เปลี่ยนไปเลยค่ะ จะต้องมีการพัฒนาที่ดีขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วเราก็เชื่อแน่ใจค่ะว่าสิ่งสิ่งนี้ค่ะที่เราทำเราไม่ใช่ได้แค่ดี แค่การส่งต่อสิ่งดีให้กับคนอื่นค่ะ ตัวเราก็จะดีเพิ่มขึ้นในทุกวันด้วยค่ะ อันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นคุณธรรมหลักสำคัญของการทำงานเลยคือ ขยันอดทนซื่อสัตย์เป็นคนดี แล้วก็จริงใจพูดคำไหนคำนั้น แล้วก็มีความ ซื่อสัตย์กับลูกค้าในทุกๆวันค่ะ